สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 27 มิถุนายน 2564 นะครับ การดำเนินการต่อครัวที่แสนยาวนานของผมก็จบเสร็จสิ้นกันสักทีนะครับ ก็ได้เป็นครัวสวยประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีพื้นที่ตากผ้าด้านนู้นนะครับ ปิดไฟด้วยนะฮะ เปิดไฟได้ตรงนี้ครับ แล้วก็เรามาดูกันนะฮะ นี่ติดฮูดดูดควันละนะครับ อันนี้เป็นของ LuckyFlame นะครับ รุ่นหายากนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเตาแก๊ส LuckyFlame นะครับ ส่วนอันนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับ นี้มีที่วางที่แขวนไมโครเวฟด้วยนะครับ ชุดนี้เป็นบานกับตู้ของ Cabin นะครับ ทั้งบนทั้งล่างเป็นของ Cabin หมดนะครับ ส่วนซิงค์ล้างจานตัวนี้เป็นของอิเกียนะครับ แล้วก็ก๊อก American Standard นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของอิเกียนะครับ ชุดนี้ของอิเกียหมดเลยนะฮะ มีเครื่องกรองน้ำแอมเวย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างบนกัน เปิดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้จัดอะไรมากนะครับ เอาเท่าที่พอจะนึกได้มาใส่ก่อนนะครับ ข้างบนอันนี้ก็จะเป็นของที่เก็บไม่ค่อยบ่อย ที่ใช้ไม่ค่อยบ่อยนะครับ หรือว่าถ้าตรงนี้เต็มก็อาจจะขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ แต่ความใช้บ่อยก็จะไม่บ่อยมากนะฮะ เพราะมันหยิบยากนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้บ่อยกว่านะครับ เก็บขนมนะครับ เก็บแก้วน้ำนะครับ แล้วก็แก้วเชคนะครับ แล้วก็แก้วปั่นนะฮะนี่ครับ เป็นซอฟต์โค้ดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอาหารเสริมนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็ยังไม่ได้เก็บอะไรมากนะครับ แล้วก็มีราวนะครับ ราวตรงนี้เอาไว้แขวนอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับ เป็นของอิเกียนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างใต้นะครับ ข้างใต้นี้นะครับก็จะมี พวก น้ำยาทำความสะอาดนะครับ พวกเอนไซม์นะครับแล้วก็หมุน วางไว้ในบนถาดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นของอิเกีย นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มาจากอิเกียเลยนะครับเป็นสะดือนะครับซึ่ง สวยงามมากนะครับ นะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็น ที่ล้างผักนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอามาวางนี้ได้ นะครับ อันนี้บานเป็นแบบไหนเป็นแบบซอฟต์โค้ดนะครับ แล้วก็ดูลิ้นชัก นะครับตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรมาใส่มากนะครับ ก็จะ ยังใส่ อะไรไม่เยอะใส่เขียง ใส่หม้อนะครับ คราวนี้มาดูบานใต้ถังแก๊สกันนะครับก็ยังไม่ได้จัดอะไรมากเอาพวกถังน้ำมาใส่ตรงนี้ก่อนนะฮะ ซึ่งจริงๆด้านในเนี่ยครับจะเป็นถังแก๊ส นะครับเนี่ยเป็นถังแก๊สที่จะวางอยู่ข้างในเลย นะฮะ เอาตรงนี้ก็จะทำ อันนี้เอามาใส่ไว้ก่อนจริงๆต้องวางข้างบนนะครับเป็นพวก เครื่องปรุงนะฮะแต่ก็วางตรงนี้จริงๆก็ได้นะฮะ ก็ปิดบานนะครับ โอ้ครับ นี่คือใต้ เครื่องดูดควันเราก็จะมีราวเอาไว้แขวนของนะครับ นะครับตรงนี้เรามี ตัว แสงส่องมาได้ด้วยนะครับ นะครับ เดินออกมาได้ด้วยนะครับ ปั๊มน้ำ ครับถังน้ำ ก็ตัวนี้ นะครับที่ครอบ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ ดูครัวที่มันเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ เป็นระหว่างการก่อสร้างจะทยอยตัดและลงมาให้ที่หลังนะครับ เนี่ยครับ ข้างนอกก็เป็น โต๊ะอาหารลานโต๊ะกินข้าวนะครับ นี่ครับออกมานะฮะเปิดประตูแล้วก็ปิด นะครับ นี่ฮะ เป็นโต๊ะทานข้าวเลยนะครับ ส่งอาหารได้ทางนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ครับสวัสดีครับ